สวัสดีอยู่ช่องซุยแคนดี้ Channel โอ้แหลกแหลกแหลก วันนี้สวัสดีชาวลูกกวาดม่วงทุกท่านด้วย วันนี้ Roblox เล่นได้แล้ว วันที่1พฤศจิกาป่าวะ ใช่พฤศจิกา วันนี้วันที่1พฤศจิกาเอาค้างค้างค้าง ช่วยด้วยค้าง เอื้อเอื้อ กระตุก
สร้างเรือสิครับ
เราก็มาเล่น Build a Boat กัน ไปกันใช่ไหมล่ะ หรือจะไปเดี่ยว
ฉันจะไปคนเดียว
ได้ มา 2 3 4 5 6ได้6อันละ แล้วก็ ปิดอันนี้ไปหน่อย ปึ๊บ ปิดลูกโป่งไปหน่อย แกคิดว่าเรือของฉันสามารถไปจุดชนะได้ไหม
ไม่ ไม่
แล้วเรือของแกล่ะ
<coughs> ไม่
คือไม่ถึงสักอัน
ฉันมี trapdoor ด้วย
มันไม่ตก แท็บดอมันทำไม
ไปซื้อเลย
เอามาทำไม
อัน15 บาทเอง
เอามาทำไม
มันขายแค่แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวก็ไม่มีขายละ
ขอดูหน่อยดิ แท็บดอไหนวะ อันละ15 บาท ตรงไหนไม่เห็นมีเลย เลื่อนมาจนถึง
อยู่นี่ trapdoor อยู่ข้างล่าง
โอ้โห เขาบอกว่าอะไร
ฮะ
เขาบอกว่าอะไร ฮะ เขาบอกว่าอะไร ที่เขาพิมพ์มาภาษาอังกฤษอะ
เดี๋ยว มันกำลังจะเลิกขายในไม่กี่วันเนี่ย
อ๋อ งั้นก็โอเค เคปตัวไหนเคปตัวไหน
โอเคต้นไม้เห็นข้างล่างนี่ไหม
ฮะ
เนี่ย
แป๊บนึงไม่วาง ทำเรืออยู่
ไม่เป็นไรหรอกพี่จะกินลูกอมละ
อ่ะมาละ
เนี่ยลูกอม
อ๋อลูกอม แล้วมันก็มีของมันจะโอ้กดเกือบเกือบ มันก็มีของอย่าแย่งมานะ มีของมานะอย่านะ เรียบร้อย
โอเคไปยัง
เรียบร้อยยัง เหลืออย่างหนึ่ง
อืม
ไม่เอา ไม่เอาพอก่อน
โคตรอยากปักธงเลยรู้ปะ
ฮะ ไปฉันพร้อมนะ แกพร้อมยัง
โอเค
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ขอเข้าเรือก่อน อ่ะเอาเลยพร้อม
ตอนนี้คือเริ่มไม่พร้อมละ
ทำไม เอ้ยลืมโทษทีโทษทีขอใหม่ขอใหม่อย่าเพิ่งนะ ฉันลืม แต่ฉันนั่งติดบนรถก็ได้เนี่ย ไปติดเลย โอเคเรียบร้อยแล้วเพื่อน จะพร้อมยัง
ฉันต้องปิดหลังคาอีกไหมเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้วจะไปแล้วนะ
ขอเวลาติดหลังคาสักครู่
มาดูกันว่าเรือใครจะไป ได้ไกลกว่ากัน ไปพร้อมยัง
ติดหลังคาอีก
เอาไปหนึ่งหลุด ไม่ได้หลุดเกมหลุดเรือ พร้อมยัง ไม่พร้อม เร่งเครื่องรอเลย ฉันเร่งเครื่องรอเลย เร่งเครื่องเร่งเครื่อง
โอเคพร้อม
ไปพร้อมก็เริ่มเลย กดเลย มีลูกโป่งซะด้วย ลูกโป่งน้อยก็มี เยอะกว่าแตงโมอีก ไปก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ อีกนิดนึง
ลูกโป่ง มาเลยก็ได้ลูกโป่ง โอ้โห แกดูลูกโป่งฉันกดทีเดียวมาเป็นพื้นแหละ
โอเคขอติดไฟใหม่
แคปตัวไหนแคปตัวไหน
โอเคพร้อมละไป
ไป นานนานนาน ไปแล้ว
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่ารีบมาก
เลี้ยว ถ้าเจออะไรเดี๋ยวค่อยบินหนีเอา ถ้าเจออะไรเราจะบินหนี บินก่อนดีกว่า หูหูแตกครับ บินก่อน เฮ้
ทำอะไรวะนะ
ลาก่อนฉันไป
บ๊ายบายนะ
แล้ว เองดูฉันเถอะ
เห็นแล้ว
คันเทพ ไปแล้ว นี่คือเรือฟาร์มอันดับใหม่หรือเปล่าเนี่ย มันจะฟาร์มได้ปะเนี่ยเรือลำเนี่ย ต้องกดเจาะลูกโป่งให้ทันด้วย ถ้าเลยคือสวยแหวน แกว่าใครจะชนะ ใครจะไปได้ไกลกว่ากัน เพื่อนดูดิหลบอุปสรรคอย่างเทพ เพื่อน หลบอุปสรรคอย่างชาญฉลาด
ยังเท่เลยนี่หว่า
ลอยได้ครับ โอ้โห หลบอุปสรรคหลบอุปสรรคอย่างชาญฉลาด จะมีการ์ดโยนใส่ฉันฉันก็หลุดอุปสรรคได้ โอ้ยก้อนหินโยนมาทำไมโอ้ยโอ้ยพัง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 เรือพังเรือพัง โอ้ย ไปไป ไประเบิดเอื้อ
เรือฟาร์มมันทำยังไงนะ
เรืออะไร
เรือฟาร์ม
ฟาร์มใคร
ฟาร์มเงิน
เรือฉันน่ะ
ไม่วิธีทำหลุดง่ายๆมีแค่ก้อนกาวอะทำได้ไหม
ฉันไม่รู้ ไม่รู้ ไม่น่า ไปวิ่ง
เอ้ย
ไป ไปกันเลย
ใช่ ใช่ถามโพแดงโพแดงดอกจิก
รู้ได้ไง
ไม่ต้องถามฉัน
ครับเจ้านายครับเจ้านาย ไม่ โอ้โอ้โอ้
อ้าวมอเตอร์หลุดไปแล้ว
มอเตอร์ยังอยู่
ของฉันมอเตอร์หลุดไปแล้วอะ
แต่เรือฉันจะคว่ำอยู่แล้วมีคนจะจอยทีมเอาไหม ฮะได้อะ
เอาดิ
เรือฉันเรือฉัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมอเตอร์หายครับ
น็อตเดี๋ยวเสียงดนตรี
ลาก่อน มอเตอร์หายฉันก็ลาก่อนครับ
ดีนะฉันใช้บล็อกเหล็กประกอบเรือ
เอื้อตายครับ
ฉันใช้บล็อกเหล็กประกอบเรือ
ตายด่านปลาหมึก ฉันตายด่านปลาหมึก
โกโก วา โกชิพี่ยังไปไม่ถึงด่านตัวเขียวๆเลย
อ๋อเพื่อนเอ้ย โอเด้เพื่อนเอ้ย เอาเรือฟาร์มใช่ไหมล่ะ
ก็น่าสน
น่าสนใช่ไหม เดี๋ยวทำไว้ก่อนเลย
มีวิธีฟาร์มที่ง่ายกว่านี้ไหม
เรือง่ายสุดละเท่าที่ทำมา
โอ้ย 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 อ้า เอือ
ตายใช่ไหม
ซากอยู่ดาวปลาหมึกพอดีเลย
ซากฉันก็ตายด่านปลาหมึกเหมือนกันเพื่อน ตายด่านเดียวกันวะ
ได้70 บาท
ตายด่านสควิดเกมเหมือนกันวะเพื่อน
ใช่
ตอนนี้ฉันกำลังทำเรือฟาร์มฉันอยู่ อย่าแย่งที่ขับฉันละ ฉันขอขับ อย่างชาญฉลาด จริงๆตอนแรก เรือฟาร์มฉันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เรือฟาร์มมันจะดูอันใหญ่กว่านี้ แต่ฉันทำแบบนี้เพราะจะได้นั่งได้ข้างๆ เอื้อค้างค้างค้าง เอื้อโอเคหายละ เร็ว ค้างครับ เอื้อ เรนโบว์โอ้โห หาย เก้าอี้อยู่ไหน เดี๋ยว
ลูกอมเม็ดสีไหนทำให้ตัวเล็กนะสีฟ้าใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่เคยกินลูกอม
ใช่สีฟ้า
ไม่รู้ไม่เคยกินลูกอม กัตไนกัตไน เราต้องวาง อะไรไว้ข้างหน้านะวางนี่ วางไว้ แล้วเราก็วางเก้าอี้ไว้ เก้าอี้ฉันจะเป็นเก้าอี้ควบคุม เก้าอี้ควบคุมก็จะอยู่ตรงฉัน โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไปมาเพื่อนฉันพร้อมแล้วเพื่อนไปเปล่า
แป๊บนึงนะ ไม่ไปกับแกหรอก
ไม่ไปอ่ะ
ไม่ไป
แต่เขาพร้อมกันแล้วนะ
แป๊บนึงได้ไหม
แต่ก็กำลังจะไปเหมือนกัน
นี่ประกอบเรือให้เสร็จ
ครับตะไนครับตะไน ฉันอุตส่าห์สร้างเก้าอี้ข้างๆมาสองอันเลยนะเนี่ย เห็นแล้ว มาเร็วคลิป11 นาทีแล้ว
ขอวางลูกอมหน่อย โอเค
พร้อมยัง ฮะ
วางหลังคาก่อน
โอ้โห พร้อมยัง
ฉันว่าฉันวางผิด
ไม่งั้นฉันจะพิมพ์มานะ
ว่า
อ่านเอาแล้วกัน
ฉันจะไปอ่านออกได้ยังไงกัน
ทำไมจะอ่านไม่ออก
โอเคจัดมาเลยเพื่อน
กำลังจะพิมพ์3 2 1เลย อ่ะไป Let's go ใครมันติดพลุตรง หน้า เรือฉันไม่รู้แต่จะไป
นี่คือทุ่นระเบิด
หูแตกสิครับ
ทุ่นระเบิดขยับไม่ได้รอ AFK อย่างเดียว
ไปแล้วบินสู่ฟากฟ้า
ทุ่นระเบิดจะไปติดที่ไหนหรือเปล่าวะเนี่ย
ฉันบินสู่ฟากฟ้าแล้วเพื่อนเห็นปะเห็นใช่ปะ ไม่เห็น เห็นแล้วใครมันตามหลังฉันมา บินสู่ฟากฟ้าแบบ เขาเริ่มแบบ โอเคโอเค โอเคครับโอเค
นี่มันอะไรอ่ะ
บินก่อน
ใครเอาพลุมาวางไว้ข้างหน้า
รู้อะไร
ข้างหน้าเรือฉัน
ไม่ มันติดอยู่หน้าเรือฉันตอนแรก ฉันไม่ได้วางนะเพื่อนวางโอ้ยโอ้พัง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 
ดีมากเลย
ดีที่ได้
ฉันก็จัดอุปสรรค
ฮัลโหลเห็นฉันเปล่า อยู่บนหัวแก
โอ้หาย
พอดีเรือพังอ่ะ
ว่าแต่ฉันเป็น Royal Member ด้วยเหรอ
คืออะไร
สมาชิกขั้นสุดยอด
สมาชิกแหละ
สมาชิกเกมเลย
ฮะ แกไปทำอะไรมา
เปล่า นี่มันอะไร
โอ้เรือ เรือบินครับ
ไม่เน้นควบคุมเน้นแข็งแกร่งเป็นหลักดูนี่
แข็งแกร่งอ่ะนะ
แข็
ถ้า
งมาก
แข็งกว่า
นี่ชนไปหลายอันแล้วยังไม่แตกเลย
แข็งกว่านี้ต้องบล็อกทองแล้วไม่ทองก็ obsidian อ่ะ
นี่ไง ขุดตั้งชนตั้งเยอะเพิ่งพังไปบล็อกเดียว
แต่ฉันแซงได้ แกไม่เน้นความเร็วฉันเน้นความเร็ว ฉันแซงแกได้เนี่ย
ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เดี๋ยวฉันตามแกไป
ก็โดนชนไปเรื่อย
แต่แกเห็นฉันอยู่แล้วว่าแกฉันอยู่ไหน ก็เห็นอยู่นะ
มันจะมีบล็อกคอนกรีตกันเหนียวอยู่ข้างนอก
ฉัน
คอนกรีตไม่พอมีเหล็กอีกนะ
จะขับเรือไปชนแก เอ็น
ฉันจะบอกว่าฉันอยู่ในเรือตอนนี้ฉันขยับไม่ได้
ฉันจะขับเรือไปชนแก ขับจะไหนขับจะไหน
พูดจริงๆเหมือนปล่อยก้อนทุ่นลอยไปเฉยๆเลย
ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้วเพื่อน เว้ยเว้ยเว้ย
ติดเกราะมันเลย
ตึก แกอยู่ไหน หาไม่เจอ แก
ไปถึงด้านป๊อปคอร์นนู่นละ
โอ้ตามไปอยู่อ่ะฉันจะเลยป๊อปคอร์นอยู่แล้วเนี่ยโอ้เห็นแล้วสวัสดีทุ่นระเบิด
สวัสดี
ชนเลย
เดินไวจังวะน่ะ
ทุ่นระเบิดสวัสดี ชนเลย
จะเรียกเปียโนให้ฟังนะ
ชนทุ่นระเบิดแบบ
พุ่งไปชนเปียโนข้างหน้าให้หน่อย
ฮะ
โน่น
ใช่เหรอ
ใช่
โอเค ฉันเป็นบล็อกทอง
ได้ดิ
รอบหนึ่ง
จะตามฉันไม่ทันละสิ
ตามทัน
ไม่ทัน
ทำไม
ตอนนี้ฉันอยู่ข้างหลังฉันละ
เดี๋ยวก็ขับนำไป
ไปสิ
ลาก่อน เพื่อนลาก่อนนะ
ไอตัวฉันขยายยัง
ไปละ ฉันไปแล้วเพื่อน
ตัวฉันไม่ขยายด้วยเว้ย กินลูกอมเข้าไปตัวไม่ขยาย
ฉันไปละ ลาก่อนฉันไปดันร้านเกมละเฮ้ย
ก็อยู่แต่ร้านเกม
เรียบร้อย พังหมดละ ฉันไม่มีเครื่องควบคุมเลยเพื่อน เรือ
ควบคุมฉันก็ไม่มี
หาย
ตั้งแต่เริ่มละ
ฉันต้องยืนเพื่อน
ยืนสิ
แกยืนไป
ยืนอยู่ตลอดไม่มีเก้าอี้
ตอนแรกฉันมีเก้าอี้แต่เก้าอี้ฉันหายไปแล้ว พอดีเรือตุ้มตามสเบ้โอ้โห ช่วยด้วย
อยู่ด่านคลื่น
ฉันก็เจอคลื่นแล้วฉันก็ตัวเย่ เอ้ยช่วยด้วย
เย่ยังอ่ะ
ยัง แต่ไกลละ
ขอให้โชคดีนะเพื่อนฉันช่วยอะไรแกไม่ได้
เอ อ
เรือฉันผ่านแกไปแล้ว
โอ้โหหูแตก เพื่อน
เฮ้ยฉันหลุดออกจากเรือ
อ้าวลาก่อนครับ
แล้วทำไมฉันมาอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย รู้ละ
เดี๋ยวแกลองไปเรือฉันได้ไหม ฉันอยากพาแกไปเรือฉันน่ะ
ลาก่อน
เพื่อน ฉันอยากพาแกไปเรือฉันได้ปะ
ได้สิ ดูซิว่าฉันได้ตังค์เท่าไหร่
แล้วหนึ่ง
70
ก็
ฉันจะเก็บไว้ครบห้าพัน
ตอนนี้กำลังจะติดเรืออยู่
ฉันจะเก็บไว้ครบ5,000แล้วทีนี้ฉันก็จะคุ้มละ
ฉันจะขับเองนะ
ฉันว่าฉันไปทุ่นระเบิดเหมือนเดิมดีกว่าไหม
ลองใช้เรือฉันหน่อย ฉันอยากเห็นแกลองใช้ ไปกับฉันเลย มันติดสูงไปวะ น่าจะสูงไป ติดหน่อย แดะ ตุ้ม เอ๊ะ ติดสิ เดี๋ยว
โก้โก้
ค้างครับ แดะ อ้าว ไม่ติดอะ What เอ้า What เอาติดละ
มีฟักทองด้วยเหรอ
มีครับ
ขอได้ไหมล่ะ
ไม่เอาบล็อกทองมีแค่9บล็อก
แค่ห้าบล็อกฉันก็ใช้พอแล้วเพื่อน
2เก้าอี้ไม่เอาดีกว่า เอาเก้าอี้เดียว เอาเก้าอี้เดียว เพราะแกไปคนเดียวอะ แกไปกับฉันไง เอาเก้าอี้ทิ้ง ปะ เรียบร้อย นั่งเลย นั่งได้เลย แต่ยังไม่เสร็จนะ นั่งก่อนได้เลย
ที่แกทำแค่นี้จริงๆเหรอ
รอแป๊บนึงสิ ติดลูกโป่งอยู่เฮ้ย
ต้องใช้เหรอลูกผม
ใช่
บินได้เหรอ
บินได้ครับ
มี jetpack ให้ยืมใช้ไหม
มีครับ เอาแม่
เอาดิ
เอาอะ คลิกเลย คลิกที่ jetpack แล้วมันจะหยิบเอง
เดี๋ยวก็ใช้เวลาจำเป็นได้ไหม
โอ้โห
หรือกดใส่ก่อนได้เลย
ใส่ได้เลย
jetpack ใช้ยังไงใช้ไม่เป็น
ถ้าเรากระโดดมันจะบิน คล้ายๆบินอ่ะ มันจะสูงขึ้น
โอเค แล้วแกมี jetpack ใช้เองวะเนี่ย
ไม่มี มีอันเดียว
อ้าว
เอาไปเถอะ
อยากได้